ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มอีกนะครับเนาะวันหวยลาวพัฒนาออก นะครับ พ่อแต้มพามาติดตามลาวพัฒนาของ หนุ่มสวนยางนะครับเนาะ ครับ ก็จะไปเบิ่งเฮาก็ว่าเบิ่งวันศุกร์เนาะครับเนาะวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับวันศุกร์ที่27ตุลาคม66นะครับเนาะ ครับลาวพัฒนาออก001 222ครับเลขล่างก็ออก12เนาะครับเนาะ ครับของ หนุ่มสวนยางงวดที่ผ่านมากะ เขาตะเลขวิ่งนะครับเนาะ ครับ วันศุกร์ที่27ตุลาคม2566นะครับลาวพัฒนาหนุ่มสวนยาง ครับบนล่างวิ่งลูด0กับ1เน้นที่0นะครับเนาะ0บ่มาครับพี่น้อง มา1นะครับแต่ว่าจับคู่มี18 19 10ออก12ครับแต่ว่ามี FC คอมเมนต์มาอยู่ด้วยนี่00ครับเขาจะว่าเขาจะส่งมานำหนุ่มสวนยางอยู่ เขาจะเอาหลักแสนกับหลักหมื่น เป็นเลขล่างนั่นบ่ครับ ก็ปรากฏว่าเขา00 <laughs> ครับเอาทั้งในโศกทั้งในมันพอแต้มก็ ดีใจน้ำเนาะครับเนาะ ครับทั้งประสบบ่มันเฮาก็มาตามกันต่ออีกนะครับ งวดวันจันทร์เนาะครับเนาะ วันจันทร์ที่30ตุลาคมนะครับ ชัดเจนบ่ครับ วันจันทร์30โอ้2566ก็เลยเขียนผิด <laughs>
ไม่ท่านได้กิน
ลาวพัฒนา ครับหนุ่มสวนยาง ครับบนล่างวิ่งลูด 2 กับ 4 นะครับ 2 กับ 4 เน้นที่ 4 นะครับ ครับส่วนจับคู่เนาะครับเนาะ 3 2 4 2 5 2ครับ 3 4 4 4 5 4นะครับ6หางคือเก่านะครับเนาะ ครับปานนี้ส่วนตัวเน้นนะครับเนาะ หนุ่มสวนยางเพิ่นเน้นให้ที่ 42 44นะครับ ครับ ก็เหลือ34 54เนาะครับเนาะติด4นะครับก็ ครับเอาพ่อแต้มก็ขอเน้นย้ำไว้เด้อครับเด้อมักสอบตัวใดเฮาก็อย่าลืมเนาะครับเนาะ กลับตัวไว้นำเนาะ FC เนาะ ครับเอาวันจันทร์เนาะครับเนาะวันจันทร์ที่30ตุลาคม2566ลาวพัฒนาหนุ่มสวนยางครับบนล่างวิ่งลูด2กับ4เน้นที่4เนาะครับเนาะ ครับจับคู่ก็มี32 42 52 34 44 54เน้น42 44นะครับเนาะ เอางวดนี้พ่อแต้มก็ขออวยพร ขอให้เขาปังๆในแม่เนาะครับเนาะ FC เนาะ ครับ FC ก็จะได้โชคๆมันๆกัน ครับเอาพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อหนุ่มสวนยางเนาะครับเนาะ ที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับ ฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะครับเนาะ ตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ ขอให้เขาปังๆเนาะครับเนาะ ครับ เอาเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแน่เนาะครับเนาะ ครับ เป็นกำลังใจพ่อแต้มนำ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีนะครับเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภ ให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับเนาะ ครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม